เต็มมาก
อาจจะ all you can มา
ดี
ชอบรองเท้าว่าขอดูหน่อยดิ ของแก
อย่าอย่าอย่าอ้าวใครเขียนเนี่ย แกอยากทำหน้าเป็นกับเขาก่อนทำไมกัน พี่ตองลองใส่ตรงรูนั้นนี้
รู้ไหน
ลองใส่รูนั้นนี้
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง อะไรมาก่อนอ่ะ
เฮ้ยใครซ้อมบ้างเนี่ย
ดำ อะไรอะ